สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวแลงนำกัน Saivee ได้ทอดไข่อืม ได้หมากทุเรียนพร้อมพี่น้องจ้าอืม Saivee ไปซื้อหมากทุเรียนเห็นเข้าเจ้ากินแล้วอยากไหมพี่น้อง <laughs> มามากินน้ำ Saivee เมืองแน่ไม่ต้อง <coughs> อันมีแต่ผู้งามๆจ้าพี่น้องเมืองแน่ผู้ที่ใหญ่ <laughs> อยากว่าจ้าพี่น้องมากินน้ำกันงามงามเนี่ยมันอืม Saivee ไปเห็น Saivee ก็เลยอยากเนาะ <coughs> Saivee ก็เลยอยาก มากินน้ำกันพี่น้องมึง มากินน้ำกัน แม่ผู้น้อยๆแต่ว่าผู้นี้ใหญ่ๆ Saivee เลย กินกับข้าวเหนียวเนาะบ้านเฮาแซ่บๆ <laughs> ฮะละฮะละมา <coughs> เฮ็ดคลิปก่อน <laughs> มาพี่น้องมามากินแล้วบัดนี้กินจ้าบัดนี้เนาะกินน้ำกันเอามา จานเตรียมข้าวเหนียวมา เตรียมข้าวเหนียวมากินน้ำกันเนาะ <coughs> สิกินซะดอกบานนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิได้กินอย่างอื่นก่อน <laughs> เขายังบอกว่าถ่ายคลิปก่อน เนาะจ้าเห็นแล้วมามากินน้ำกันมันได้กินแท้แล้วบัดนี้ <laughs>